ใครเห็นคลิปนี้นะฮะส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน บาท อ้าว เป็นยังไง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบนซ์โยรัชดาสำนักงานใหญ่สาขานิมิตใหม่นะครับผม เบนซ์จะพามาทำความรู้จักอีกแล้ว เอ้า ส่วนลดแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid อ่ะ ราคาหน้าร้านขาย เจ็ดเก้าเก้า ขายไปเลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ ด้านหน้านี้ ไม่ต้องบอกเยอะ รถสวยจริง เออ รถเดิมๆ รถบ้าน บ้านแท้ๆ รถ homemade รถ homemade เข้าใจไหมรถ homemade นี่ มาดูด้านใน ด้านในไม่มีช้ำ เจ้าของเดิมนี่ ดูแลดีมาก มาพร้อมกับ book service ที่ชัดเจนมากเลยของ Honda ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ เอาสรุปแผ่นกล้องบนหน่อยเร็ว ฮึบ อ้าวเป็นยังไง โอ้โห หาที่ไหนได้ รถแบบนี้ส่วนลดไปเลยแสนหนึ่ง ขออนุญาตท่านผู้ชม สวยอะ รถเดิมๆ สีเทาควันบุหรี่ด้วย นี่ โอ้ย กว้างขวาง ขนาดเขาขยับเบาะมาสุดแล้วเนี่ย ยังดูดิ เห็นไหม กว้างอะ แล้วขึ้นชื่อว่าไฮบริดอะประหยัดแน่นอน ด้านในเนี่ย แอร์ล้วนๆเลย เย็นฉ่ำ พนักพิงแขน ผู้บริหารก็มา เออ รถปี สิบแปด นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า ฝาท้ายดูว่าเป็นยังไง มา นี่สำหรับด้านท้ายนี้นะฮะ กว้างขวางโอ่งโถงสะดวกสบายมากๆเลย รถคันนี้มีที่เติมลม เขาเรียกว่าที่เติมลมอัตโนมัติ เวลาเราเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะจ๊ะ พูดได้เลยว่า สวยมากเลย ให้ดูรอบๆแล้วกัน สำหรับไฮบริดเนี่ย ไฟเนี่ยจะเป็นขอบสีฟ้าๆหน่อย มันดู มันดูไม่เก่า มันดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูด้านในฝั่งคนนั่งดูดิ ว่าเป็นยังไง อ่ะสำหรับด้านนี้นะตากล้องมาดูเข้ามา นี่ กล้องมองด้านข้าง เอาเอาง่ายๆ เวลาเราเปิดไฟเนี่ย เปิด นี่ เปิดไฟซ้ายเนี่ย เขาเรียกว่ากล้องมองมุมอับ อ่า หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูฝั่งเครื่องดีกว่า รถเนี่ยสวยมากเลย สวย สวยสุด สวยจริง ให้ดู นี่ ให้ดู รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทางเรารับประกันโครงสร้างนะครับ ใครสนใจเห็นคลิปนี้นะครับผมส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน บาท ให้ติดต่อหาเบนซ์ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง แปด หรือทักมาหาเพจโยรัชดาสำนักงานใหญ่สาขานิมิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด TikTok หน้าเพจอ่ะเบนซ์ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ